มีเสียงเข้าไปในวิดีโอจะได้ไม่
พรุ่งนี้ค่อยตัด
เออแกไม่มาหรอก
เหงา
เอาละครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ
จะนิดเราจะไม่มา
พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ทุกๆคน
เดี๋ยวเราเอาลงนี่
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
ไอ้โชคกูเจ็บนะไอ้ฮานี่
อื้อหือสามดอกซาลาเปา
วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ ก็ช่วงนี้การทำเห็ดก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ฮะแต่ว่า
หวานเทียนเยอะ
เพราะว่า มันเจอฝนนะฮะ
แต่ก็พอได้
นะ
เดือนนี้ทั้งเดือนก็เจอฝนแต่ก็พอได้นะฮะ
แค่บุญ
แล้วแต่
หน้าฝนเนาะ
ช่วง จังหวะที่มันได้มันก็ได้ครับมันที่เสียมันก็เสีย แต่ส่วนมากมันจะเสียซะมากกว่าครับอย่างเงี้ยมันดอกเล็กนะ
แต่นี่สุดยอดแล้ว
สสวัสดีคนตัดด้วยนะครับ
อ่าคนตัดมือสั่นล่างแล้วสั่นบนแล้ว
เสื้อแดง เสื้อแดงนี่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ทาง
คนดูสามล้านคน
<laughs> ทางเสื้อแดงนะ
ตอนนี้คนดูประมาณสี่ล้านวิวแล้วครับ
สี่คน สี่ล้านซับ
อย่างเงี้ย
คนดูสองคน
เห็ดสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ แต่ก็
ถึงสี่ล้านซับ
นะฮะช่วงนี้ราคาเห็ดแพงมากนะครับ ถ้าใครทำเห็ดได้ก็ดี
เทศกาลกินเจจะเข้าแล้ว
ส่วนไอ้สองตัวนี้ก็ไม่ทำอะไรครับ
สอง
กิน
สองตัวนี้ก็คือ
กินแล้วก็แดกแดกแล้วก็กินนะตื่นขึ้นมามันก็ด่าเราอีก
ล็อบบี้ค่ะล็อบบี้ค่ะ
แง้มแง้มแง้ม
เวียเมียนการไอเมียนการเวียก็เมียนการอย่างกะเอง
โอ้ยมันกัด
ถ้าดอกใหญ่ๆเงี้ยเป็นดอกที่สมบูรณ์นะครับ มันไม่แตกคือมันได้ ลมมันได้อากาศของมันอย่างเงี้ยนะฮะ
เพิ่งเก็บวันนี้ตะกร้าเนี้ยเพิ่งเก็บวันนี้
เด็กกันตะเปะเจ๊
อันนี้ตะกร้านี้เล็มๆตะกร้านี้เก็บหลายวันแล้วเนี่ย ทรงยังแบด
แซดอย่างบอย
เฮ็ดจังบอย
คล้ายๆตอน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 บ่ายนี้จะได้
ไม่ต้อง
แซดอย่างเป่
แบบนี้ไหม
พูด
าแซดอย่างเป่า
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมห้าหมื่นคนนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับ
เสียโรดนั่นมันทามันใหญ่ถ้าเสียโรดพอ ถักในเสียพอเสียขาย
สวัสดีเสียเนตรโอ้โหเข้ามาชมแล้ว เป็นยังไงบ้างเสียเนตร
แต่กิโลตะปู
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับออกรถไฟหรือออกรถ ตู้เครื่องบินมา อ๋อยกมือบายบายขอบคุณมาก